ก่อนที่คุณจะลงทุนในหลักทรัพย์หรือสินทรัพย์ไม่ว่าประเภทไหนก็ตาม คุณจำเป็นต้องรู้ถึงสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำในการลงทุนเสียก่อน โดยสิ่งที่ควรทำในการลงทุนก็คือ ควรลงทุนอย่างมีความรู้ เพราะความไม่รู้คือความเสี่ยง ความรู้จึงเป็นพื้นฐานสำคัญในการลงทุน ควรพิจารณา Return และ Risk คู่กันเสมอ เพราะผลตอบแทนและความเสี่ยงจะเกิดขึ้นคู่กันเสมอดังคำกล่าวที่ว่า High return always come with high risk การวิเคราะห์ผลตอบแทนเพียงด้านเดียวโดยไม่สนใจความเสี่ยงจะทำให้เข้าใจผิด หลงไปกับผลตอบแทนสูงที่ดูน่าลงทุน ควรกระจายการลงทุนหรือ diversification อย่างเหมาะสม การกระจายการลงทุนไปในหลักทรัพย์หลายประเภทและหลายรายการ ยังคงเป็นวิธีที่ช่วยลดความเสี่ยงได้อย่างดีในระดับหนึ่ง เพราะจะลดความเสี่ยงเฉพาะตัวของแต่ละหลักทรัพย์ได้ ควรจัดองค์ประกอบของหลักทรัพย์ที่ลงทุนหรือ portfolio ให้เหมาะกับตนเอง ทางด้านการเงิน ไลฟ์สไตล์ แผนการในอนาคต การวิเคราะห์ และทำความเข้าใจตนเองอย่างรอบด้าน เพื่อจัดพอร์ตการลงทุนของตนเอง ไม่ควรลงทุนตามคนอื่น เพราะแต่ละคนมีลักษณะเฉพาะตัวและมีความต้องการแตกต่างกัน ควรตัดสินใจลงทุนอย่างสมดุล ไม่โลภและไม่ประมาทเกินไป ขณะเดียวกันก็ไม่กลัวจนเกินไป ความโลภและความประมาทมักทำให้เราเสี่ยงมากเกินไป ในขณะที่การกลัวไม่ยอมลงทุนก็อาจจะทำให้ไม่ได้ผลตอบแทนเพียงพอตามที่ควรจะได้ ส่วนสิ่งที่ไม่ควรทำในการลงทุนก็คือ อย่าลงทุนตามข่าวตามกระแส การลงทุนจะต้องวิเคราะห์ข้อมูลอย่างรอบด้าน ไม่ควรเชื่อตามข่าวลือ แล้วลงทุนตามๆไป อย่าตื่นตูมตกใจไปกับความผันผวนระยะสั้น แต่ควรตัดสินใจลงทุนตามพื้นฐานที่แท้จริงของหลักทรัพย์ และภาวะเศรษฐกิจ อย่ายึดติดกับอดีต การลงทุนเป็นการคาดการณ์ในอนาคต โดยอาศัยข้อมูลจากอดีตและปัจจุบัน ไม่ใช่การลงทุนตามอดีต เพราะสภาวะแวดล้อมเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เราจึงไม่ควรยึดติดกับผลตอบแทนที่ดีหรือไม่ดีในอดีต เพราะสิ่งที่เคยเกิดขึ้นอาจจะไม่เกิดซ้ำอีก